โอ้ นัก วิทยาศาสตร์คาดการณ์ว่า
Oh boy.
ภูเขาไฟระเบิดจะเป็นหนึ่งในเหตุการณ์
Scientists predict a volcanic eruption that is likely to be one of the most destructive in the history of our species.
ที่ ทำลายล้างมาก ที่สุดในประวัติศาสตร์ของมนุษย์ โอกาสที่มันจะเกิดขึ้นในศตวรรษนี้มีแค่หนึ่งใน หกเท่านั้น
There's a one in six chance of it happening this century, and it could seriously change the climate even more and put millions of lives in danger.
และมันอาจ เปลี่ยนแปลงสภาพ อากาศให้รุนแรงขึ้นไปอีกและทำให้ ผู้คนนับล้านตกอยู่ ในอันตราย
Back in January twenty twenty-two, the Hunga Tonga Hunga Ha'apai volcano
ย้อนกลับไปเมื่อเดือน มกราคมสองพันยี่สิบสองภูเขาไฟฮุนกาตองกาฮุนกาฮาอาไปปะทุขึ้นในมหาสมุทรแปซิฟิกใต้ทำให้เกิดการระเบิดครั้งใหญ่
erupted in the South Pacific Ocean, creating a huge explosion.
เกิดคลื่นสึนามิพัด
It sent tsunamis all the way to Japan, North America, and South America.
ไปไกล ถึงญี่ปุ่นอเมริกาเหนือและอเมริกาใต้ ตองกาเองก็ได้รับผลกระทบอย่างหนักโดยความเสียหายที่เกิดขึ้นมี
Tonga itself was hit hard, with damage crossing nearly twenty percent of the country's entire economy.
มูลค่าเกือบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ของเศรษฐกิจ ทั้งประเทศ
Now, researchers at the Niels Bohr Institute in Copenhagen have studied ice samples from Greenland and Antarctica,
ตอนนี้นักวิจัยจากสถาบันนิวโบ ในโคเปนเฮเกน ศึกษาตัวอย่างน้ำแข็งจากกรีนแลนด์และแอนตาร์กติกาและผลการศึกษานั้นน่ากังวล
and their findings are worrying,
โดยคาดการณ์ว่า
predicting potential global volcanic disaster.
อาจเกิดหายนะจากภูเขาไฟทั่วโลกได้
They say there's a real chance of a much bigger eruption, a whopping ten to one hundred times larger than Tonga's.
พวกเขา กล่าวว่ามีโอกาสสูงมากที่ภูเขาไฟจะ ระเบิดครั้งใหญ่กว่าที่ ตองกาสิบถึงหนึ่งร้อย เท่า ในอดีตการระเบิด ในระดับนี้เคยทำให้สภาพอากาศเปลี่ยนแปลงและอาจทำให้
In the past, eruptions this size used to change the climate and even cause civilizations to collapse.
อารยธรรมล่มสลายได้
Despite future volcanic eruption risks,
ผู้เชี่ยวชาญกล่าว ว่าแม้ภูเขาไฟอาจ ระเบิดในอนาคตแต่โลกก็ยังไม่พร้อมรับมือเลย
experts say the world isn't prepared at all. Michael Cassidy, a volcanologist from the University of Birmingham,
ไมเคิลแคสซิดี้นักภูเขาไฟ วิทยาจากมหาวิทยาลัยเบอร์มิงแฮม
warns that no sufficient effort is made to handle a disaster like this.
เตือนว่ายัง ไม่มีความพยายาม เพียงพอในการ รับมือกับภัยพิบัติเช่นนี้
He says that NASA and other space agencies spend billions on asteroid defense.
เขากล่าวว่า นาซาและหน่วยงานอวกาศ อื่นๆใช้งบประมาณ หลายพันล้านดอลลาร์ในการ ป้องกันดาวเคราะห์
At the same time, a volcanic supereruption is way more likely than an asteroid impact.
น้อย ในขณะเดียวกัน ภูเขาไฟระเบิด รุนแรงมีโอกาสเกิดขึ้นได้มากกว่าและตอน นี้ยังไม่มีแผนรับมือ
And right now,
กับการระเบิด
there's no global plan for dealing with a massive eruption,
ครั้งใหญ่ในระดับ โลก แม้จะมีแนวโน้มว่าจะ รุนแรงกว่ามากก็ตาม
even though it's likely to be far more destructive. The last magnitude seven eruption happened in eighteen fifteen
การปะทุ ครั้งล่าสุดขนาด เจ็ดริกเตอร์เกิดขึ้นในปี หนึ่งพันแปดร้อยสิบห้าที่ภูเขาไฟตัมโบราในอินโดนีเซีย
at Mount Tambora in Indonesia. Then,
คนนับพันเสียชีวิต
thousands of people lost their lives in just a few days.
ภายในเวลาไม่กี่วันภัยพิบัติยังส่งผลกระทบต่อสภาพ
The disaster also disrupted weather
อากาศและทำให้เกิดการ ขาดแคลนอาหารทั่วโลกทำให้คนนับล้านได้รับผลกระทบ
and caused food shortages worldwide, affecting millions.
มันถือเป็นการ ปะทุครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์
That eruption was the biggest in recorded history.
ทำให้เกิดกลุ่มอนุภาคขนาดใหญ่พุ่งขึ้น
It blasted a massive cloud of particles into the sky.
สู่ท้องฟ้า อนุภาคเหล่านั้นบดบังแสงแดดทำให้
Those particles blocked sunlight,
โลกเย็นลงและทำให้เกิดความโกลาหล
cooled the planet, and caused worldwide chaos.
ไปทั่วโลก
The year after the eruption became known as the Year Without a Summer.
ปีต่อจาก การระเบิดเป็นปีที่เรียกว่าปีที่ไม่มีฤดูร้อนอุณหภูมิลดลงอย่างรวดเร็ว
Temperatures plummeted,
พืชผลเสียหายขาดแคลนอาหาร
crops failed, famine spread, and a cholera pandemic broke out,
และโรคอหิวาตก โรคระบาด ส่งผลให้มีผู้เสียชีวิต
leading to tens of thousands of lost lives.
หลายหมื่นคน ข้อมูลที่ น่าตกใจคือ
A shocking fact, the eruption may have even inspired Mary Shelley to write Frankenstein
การระเบิดนี้ อาจเป็นแรงบันดาลใจให้แมรี่ เชลลี่ เขียนเรื่องแฟรงเกนสไตน์ตอนที่ต้องติดอยู่ ในบ้านในช่วงฤดู
while stuck indoors during the unusually cold summer of eighteen sixteen in Switzerland.
ร้อนที่หนาวผิดปกติ ในปีหนึ่งพันแปด ร้อยสิบหก ที่สวิตเซอร์แลนด์
Now, since then, many volcanoes have erupted, but none have matched Tambora's scale.
ตั้งแต่นั้นมาภูเขาไฟ หลายแห่งก็ปะทุ ขึ้น แต่ไม่มีที่ไหน เทียบได้กับตัมโบรา ตอนนี้เวลา
Now, over two hundred years later,
ผ่านไปกว่าสองร้อย ปีแล้ว นักวิทยาศาสตร์
scientists warn that there's a new supervolcano threat.
เตือนว่ามีความเสี่ยงจาก ภูเขาไฟขนาดใหญ่ อาจ มีการระเบิดครั้ง
Another massive eruption could be on the way,
ใหญ่อีกครั้ง และโลกอาจยังไม่พร้อมสำหรับเหตุการณ์
and the world might not be ready for it.
นี้ดังนั้นในขณะที่นัก วิทยาศาสตร์กำลังหารือกันอย่างจริงจังเกี่ยวกับความเป็นไปได้
So, while scientists seriously discuss the likelihood of the next volcanic eruption,
ผู้เชี่ยวชาญเรียกร้องให้มีการดำเนินการอย่าง เร่ง ด่วนเพื่อเตรียมตัว
experts are calling for urgent action to prepare before it's too late.
ก่อนที่จะสายเกินไป
So the thing is,
ประเด็นคือถ้า มีภูเขาไฟระเบิด
a massive volcanic eruption today could be even more devastating
ครั้งใหญ่ในตอนนี้ มันอาจสร้างความเสียหายร้ายแรงยิ่งกว่าปีที่ ไม่มีฤดูร้อน
than the year without a summer.
เสียอีก ซึ่งต่างจากยุคนั้น
Unlike back then, we're already dealing with all kinds of weather changes and a more fragile global system,
เรากำลัง เจอกับการเปลี่ยนแปลง สภาพอากาศทุก ประเภทและระบบโลกที่ เปราะบางมากขึ้น ซึ่งอาจทำให้ผลกระทบร้ายแรง ยิ่งขึ้น
which could make the effects even worse. Doctor Michael Rampino, a geological scientist,
ดร ไมเคิล แรมปิโน นักวิทยาศาสตร์ด้านธรณีวิทยา
warns that the world is more unstable now, and it means that a modern-day mega-eruption could have even more severe consequences.
เตือนว่าโลกในปัจจุบัน มั่นคงน้อยลงและนั่นหมายถึงการระเบิดครั้งใหญ่ ในปัจจุบันอาจ ส่งผลกระทบที่เลวร้ายยิ่งขึ้น แต่ในครั้งนี้ก๊าซเรือนกระจกจากเชื้อเพลิงฟอสซิลอาจทำให้ผลที่
But this time, greenhouse gases from fossil fuels
ตามมาจากการระเบิดเย็นลงแทนที่จะอุ่นขึ้น
may make the aftermath of such an eruption even colder instead of warmer.
ดังนั้นเรา กำลัง พูดถึงการระเบิดของภูเขาไฟที่เป็นอันตรายต่อมนุษยชาติ
So we're talking about volcanic activity endangering humanity. Doctor Thomas Aubrey, a volcanologist,
ดรโทมัส ออบรีนักวิทยา ภูเขาไฟพบว่าในบรรยากาศที่ร้อนและปั่นป่วน
found that in a hotter, more turbulent atmosphere, the sulfur dioxide gas released by a volcanic eruption
มากขึ้น ก๊าซซัลเฟอร์ ไดออกไซด์ที่ปล่อยออกมาจาก ภูเขาไฟจะแพร่กระจายได้เร็วและไกลกว่า
would spread faster and farther than in the past.
ในอดีต ก๊าซนี้จะก่อตัวเป็นละอองซัลเฟตซึ่งจะสะท้อนแสงแดดและทำให้
This gas forms sulfate aerosols, which reflect sunlight and cause global cooling.
เกิดภาวะ โลกร้อน
Because these tiny particles would be more evenly distributed,
เนื่องจาก อนุภาคขนาดเล็กนี้กระจายตัวได้ดีมากขึ้นจึงทำให้โลก
they'd have a stronger cooling effect than in eighteen fifteen.
เย็นลงมากกว่าใน ปีหนึ่งพันแปดร้อยสิบห้า นักวิทยาศาสตร์ด้านบรรยากาศอีกคนจากเคมบริดจ์อธิบายว่าขนาดของอนุภาคใน
Another atmospheric scientist at Cambridge explains that the size of these airborne particles matters.
อากาศเหล่านี้มีความสำคัญ เพราะมันส่งผลต่อการดูดซับ
It affects how they absorb sunlight,
แสงอาทิตย์และสภาพอากาศที่อบอุ่นขึ้นในอนาคต
and in a future warmer climate, an eruption could make the surface cooling stronger by fifteen percent.
การปะทุของภูเขาไฟอาจทำให้ พื้นผิวโลกเย็นลงมากขึ้นถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์
At the same time, there are still many unknowns.
ในขณะ เดียวกันมีสิ่งที่เรายังไม่รู้มากมาย นักวิทยาศาสตร์จากมหาวิทยาลัยเจนีวากล่าว
Scientists from the University of Geneva
ว่า
say that we're only beginning to understand the full impacts of such an event.
เราเพิ่งเริ่มจะเข้าใจผลกระทบ ทั้งหมดของเหตุการณ์ดัง กล่าวเท่านั้นและการประเมินความ เสี่ยงจากการปะทุ
It's also difficult to precisely estimate future volcanic eruption risks,
ของภูเขาไฟในอนาคตยัง ทำได้ยาก เพราะเรา มีข้อมูลเกี่ยวกับการปะทุครั้งก่อนๆน้อยมาก
since we have very little data on older eruptions. So, to understand past volcanic activity, researchers analyze ice cores from Greenland and Antarctica, as well as ancient tree rings.
เพื่อ ให้เข้าใจกิจกรรมของภูเขาไฟในอดีต นักวิจัยวิเคราะห์ แกนน้ำแข็งจากกรีนแลนด์และแอนตาร์กติการวม ถึงวงปีของ ต้นไม้โบราณ ซึ่งเป็นหลักฐานทาง ประวัติศาสตร์ของการเปลี่ยนแปลง
Those act as historical records of weather changes.
สภาพอากาศ การวัดเหล่านี้บ่งชี้ว่าการปะทุหลายครั้งในช่วงไม่กี่พันปีที่ผ่านมา
These measurements suggest that several eruptions in the past few thousand years
ทำให้อุณหภูมิของ โลกเย็นลงชั่วคราว ประมาณ หนึ่งถึงหนึ่งจุด
temporarily cooled the planet by about two to two and a half degrees Fahrenheit.
ห้าองศาเซลเซียส ตัวอย่างที่ เลวร้ายที่สุดครั้งหนึ่งคือการระเบิด
One of the most catastrophic examples is the twelve fifty-seven Samalas eruption in Indonesia, which was so powerful that it likely triggered the Little Ice Age.
ของภูเขาไฟซามาลาสในปี หนึ่งพันสองร้อย ห้าสิบเจ็ด ในอินโดนีเซียซึ่ง รุนแรงมากจนอาจ นำไปสู่ยุคน้ำ แข็งน้อยซึ่งเป็นช่วง ที่โลกเย็น
It was a period of global cooling that lasted for hundreds of years.
ลงและกินเวลาหลายร้อยปี ห ลังจากนั้นการระเบิดของ ภูเขาไฟปินาตูโบในปี
More recently, the nineteen ninety-one Mount Pinatubo eruption in the Philippines slightly cooled Earth for a few years.
หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด ในฟิลิปปินส์ทำให้โลกเย็นลงเล็กน้อย ประมาณสองถึง สาม ปีเพราะเป็นการระเบิดในยุคดาวเทียม
Because this eruption happened in the satellite era,
นักวิทยาศาสตร์จึงวัดปริมาณซัลเฟอร์ ไดออกไซด์ที่ถูกปล่อยออกมาได้อย่าง
scientists were able to measure exactly how much sulfur dioxide was released
แม่นยำและมันส่งผลกระทบต่อชั้นบรรยากาศอย่างไร
and how it affected the atmosphere. But even with modern tools like satellites and seismic instruments,
แม้จะ มีเครื่องมือทันสมัยอย่าง ดาวเทียมและเครื่องมือวัดแผ่นดินไหว แต่นักวิทยาศาสตร์ก็ยังพยากรณ์การปะทุของภูเขาไฟ
scientists still have difficult times forecasting the next big volcanic eruption.
ครั้งใหญ่ครั้งต่อไปได้ยากแต่โชคยังดี แม้เราจะยังคาดการณ์
Luckily, even though we can't predict the exact timing,
เวลาที่แน่นอนไม่ ได้ แต่เราสามารถศึกษาสถานการณ์ที่เลวร้ายที่สุด
we can study worst-case scenarios to help authorities prepare.
เพื่อช่วยให้มีการเตรียมตัวได้ ซึ่งรวมถึง การทำแผนอพยพและสำรอง
This includes creating evacuation plans and stockpiling food in case of global crop failures caused by volcanic cooling.
อาหารไว้ ในกรณีที่ พืชผลทั่วโลก เสียหาย เนื่องจากอากาศที่เย็น ลง
The changes in weather patterns might make volcanoes more active.
การเปลี่ยนแปลง ของสภาพอากาศอาจ ทำให้ภูเขาไฟ active มากขึ้น
Melting glaciers can reduce pressure on underground magma,
ธารน้ำแข็งที่ละลายสามารถลดแรง กดดันต่อแมกมาใต้ดิน
which will increase the chances of an eruption.
ซึ่งจะเพิ่มโอกาสในการปะทุ และฝนตกหนัก ซึ่งเกิดบ่อยครั้งขึ้น
Plus, more extreme rainfall, which is becoming more and more common,
อาจซึมเข้าไปในรอย แยกของภูเขาไฟและทำให้ เกิดการระเบิดด้วยพลังไอน้ำที่
can seep into volcanic cracks and cause powerful steam-driven explosions.
รุนแรงได้ ซึ่งอาจส่งผลต่อทั้งภูเขาไฟที่ยัง active อยู่และ
It can affect both active and dormant volcanoes.
ภูเขาไฟที่สงบนิ่ง
Because of these risks, researchers are now mapping volcanoes that are the most vulnerable to climate change.
ด้วยความเสี่ยงเหล่า นี้นักวิจัยกำลังทำ แผนที่ภูเขาไฟที่เสี่ยง ต่อการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ มากที่สุดการศึกษาของพวกเขาแสดงให้
Their studies show that the highest supervolcano threat
เห็นว่าอันตรายจาก ภูเขาไฟขนาดใหญ่ที่สุดเกิดขึ้นในพื้นที่อย่างไอซ์แลนด์
comes from such areas as Iceland, Chile, and Indonesia.
ชิลี และอินโดนีเซีย
Those are places where glaciers are melting quickly
ซึ่งเป็นพื้นที่ที่ธารน้ำแข็งละลายอย่าง
or rainfall is increasing dramatically.
รวดเร็วหรือมีฝนตกเพิ่มขึ้นอย่าง มาก
A twenty twenty-two study found that seven hundred sixteen volcanoes worldwide,
การศึกษาในปี สองพันยี่สิบสอง พบว่าภูเขาไฟ เจ็ดร้อยสิบหก แห่งทั่วโลก ซึ่งคิดเป็น ประมาณ ห้าสิบแปด
that's about fifty-eight percent of all known active above-ground volcanoes,
เปอร์เซ็นต์ ของภูเขาไฟ ที่ยังไม่ดับที่เรารู้ทั้งหมด อาจถูกกระตุ้นจากฝน ที่ตกหนักมากทำให้มีโอกาสเกิดยุคน้ำแข็งขนาดเล็กอีกครั้ง
could be triggered by extreme rainfall, increasing the likelihood of another mini ice age. Now let's get back to that Hunga Tonga Hunga Ha'apai eruption that occurred on January fifteenth, twenty twenty-two.
ตอน นี้กลับไปที่ การปะทุของฮุนกาตองกา ฮุนกาฮาอา ไปที่เกิดขึ้นเมื่อวันที่ สิบ ห้ามกราคมสองพันยี่สิบสอง นักวิทยาศาสตร์
Scientists have confirmed that it created the highest plume ever recorded.
ยืนยันแล้วว่าการปะทุครั้งนี้ภูเขาไฟตั้งอยู่ใต้น้ำในแปซิฟิกใต้ทำให้เกิดกลุ่มควันเถ้า
The volcano, located underwater in the South Pacific,
ถ่านสูงที่สุดเท่าที่เคยบันทึก ไว้เพราะมันปล่อยกลุ่มควันเถ้าถ่านที่สูงถึง
sent an ash cloud one hundred eighty-seven thousand feet high.
ห้าหมื่นเจ็ดพันเมตร ซึ่งสูงกว่าการปะทุครั้ง
That's higher than any previously recorded eruption.
ใดๆที่บันทึกไว้ก่อนหน้านี้ สิ่งที่ทำให้การ
What makes this eruption even more remarkable
ประทุครั้งนี้ยิ่งน่าทึ่งมากขึ้นไปอีก ก็คือมันเป็นครั้ง
is that it was the first to ever reach the mesosphere.
แรกที่ไปถึงชั้นเมโซสเฟียร์ซึ่งเป็นชั้น บรรยากาศชั้นที่
It's the third layer of Earth's atmosphere.
สามของโลก เมโซสเฟียร์เริ่มต้นที่
The mesosphere begins at about one hundred sixty thousand feet above Earth,
ความสูงประมาณ สี่หมื่นแปด พันแปดร้อย เมตรเหนือพื้น โลก ซึ่งอุกกาบาตจะเริ่มเผาไหม้และเกิด
where meteors start burning up and creating shooting stars.
เป็นดาวตก
To measure the plume's height,
นักวิจัยจากมหาวิทยาลัย ออกซ์ฟอร์ดและอาร์
researchers from the University of Oxford and R A L Space used data from three geostationary weather satellites.
เอ แอล Space ใช้ ข้อมูลจากดาวเทียมอุตุนิยมวิทยาแบบ ค้างฟ้าสามดวงเพื่อวัดความสูง ของกลุ่มควัน
Before this, the record for the highest volcanic plume
ก่อนหน้านี้ สถิติกลุ่มควัน ภูเขาไฟที่สูงที่สุดคือภูเขาไฟปินาตู
was held by Mount Pinatubo's nineteen ninety-one eruption in the Philippines, which reached one hundred thirty-one thousand feet high.
โบที่ปะทุใน ฟิลิปปินส์เมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ดซึ่ง สูงถึงสี่หมื่น เมตร ที่น่าสนใจคือการวัดแบบนี้ทำได้ด้วยเทคโนโลยี
Interestingly, this kind of measurement was only possible
ดาวเทียมสมัยใหม่เท่านั้น
thanks to modern satellite technology,
และเมื่อทศวรรษที่ แล้วยังไม่มีใคร
and a decade ago, no one would have been able to do this.
ทำได้
Another volcano we should mention in relation to a potential global volcanic disaster
ภูเขาไฟ อีกแห่งที่เราควร กล่าวถึงเกี่ยว กับภัยพิบัติ ภูเขาไฟระดับโลกตั้งอยู่บนคาบสมุทรเรกยาเนสของ
is located on Iceland's Reykjanes Peninsula.
ไอซ์แลนด์การปะทุครั้งล่าสุดเกิดขึ้นเมื่อเดือนพฤศจิกายน
Its latest eruption happened in November of twenty twenty-four,
สอง พันยี่สิบสี่ ทำให้ต้องอพยพผู้คนในบริเวณใกล้เคียง
leading to evacuations in nearby areas.
การปะทุเริ่มขึ้นหลังห้า ทุ่มเล็กน้อย โดย แทบไม่มีการเตือน
The eruption began just after eleven p m with little warning.
ล่วงหน้าภูเขาไฟ ปล่อยลาวา สีส้มออกมาจากรอยแยกที่มี
The volcano released orange lava
ความยาวเกือบ สามจุด สองกิโลเมตรเจ้าหน้าที่สั่งอพยพ
from a nearly two-mile-long fissure.
ผู้คนประมาณ ห้าสิบ คนและแขกที่พักใน
Authorities ordered evacuations for about fifty homes and guests staying at the Blue Lagoon Spa Resort, a popular tourist destination southwest of Reykjavik.
รีสอร์ทส ปาบลูลากู น ซึ่งเป็นจุดหมายปลายทางยอด นิยมสำหรับนักท่อง เที่ยวทางตะวันตกเฉียง ใต้ของเมืองเรกยาวิก
While air travel was not affected,
แม้การเดินทางทางอากาศจะไม่ได้รับผลกระทบแต่เจ้าหน้าที่ยังคง
officials still warned of potentially dangerous gas emissions
เตือนถึงก๊าซที่อาจเป็น อันตรายที่แพร่กระจายไปทั่วบริเวณคาบสมุทรรวมถึง
spreading across parts of the peninsula, including the nearby town of Grindavik.
เมืองกรินดาวิกที่อยู่ใกล้เคียง เมืองนี้มีผู้อยู่
Grindavik, home to thirty-eight hundred residents,
อาศัยสามพันแปดร้อย คนและได้เห็นกิจกรรมของภูเขาไฟหลายครั้ง
has repeatedly witnessed volcanic activity,
การปะทุในอดีตยังสร้างความ
and past eruptions even damaged its infrastructure and forced evacuations.
เสียหายให้กับโครงสร้างพื้นฐาน และ บังคับให้ต้องอพยพ ตัวอย่างเช่น ในเดือน สิงหาคมสองพันยี่สิบสี่รอยแยกยาวสามจุด
For example, in August twenty twenty-four,
แปดกิโลเมตรเกิดขึ้นที่ปล่องภูเขาไฟซุนฮานูคากีกาใกล้กับกรินดาวิกทำให้รัฐบาลต้องประกาศภาวะฉุกเฉิน
a two and a half mile long crack opened at the Sundhnúkagígar crater near Grindavik. It led authorities declaring a state of emergency as lava flowed in multiple directions.
เนื่องจากลาวาไหลไป ในหลายทิศทาง
Fortunately, Iceland's meteorological office reported that the latest eruption was significantly smaller than the one in August.
โชคดีที่สำนักงานอุตุนิยมวิทยา ของไอซ์แลนด์ รายงานว่าการ ปะทุครั้งล่าสุดมีขนาดเล็กกว่า ที่เกิดขึ้นในเดือนสิงหาคมอย่างชัดเจน
Geophysics experts conducted aerial surveys
ผู้เชี่ยวชาญด้านธรณี ฟิสิกส์ทำการสำรวจทาง อากาศและพบว่าสถานการณ์ดูไม่รุนแรงเท่ากับการปะทุครั้งก่อนๆ
and figured out that the situation appeared less intense than the previous eruptions.
ปัจจุบันกรินดาวิกไม่ อยู่ในภาวะเสี่ยง
These days, Grindavik is not at risk,
แต่ยังไม่ตัดความเป็นไปได้ที่ภูเขาไฟจะปะทุ
but the possibility of further developments cannot be ruled out.
ขึ้นอีก นัก วิทยาศาสตร์คาดการณ์ ว่าภูเขาไฟจะปะทุเพิ่มมาก
Scientists predict more volcanic eruptions.
ขึ้น